ไหนๆก็แบบสร้างแล้วอะอยากให้มันอยู่ทนอยู่กับเราได้นานๆช่างก็แนะนำมามีเหล็กจีนเหล็กนอกแต่พี่มาสะดุดจิงโจ้เหล็กเพราะเห็นว่าผลิตในไทย ดูน่าเชื่อถือกว่าทนจริงเก็บของเก็บอะไรอยู่ได้นานไม่ต้องกังวลครับ
เวลาขึ้นไปทำงานบนหลังคาเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ของไม่ดีอันตรายมากๆครับที่เลือกใช้เมทัลชีทจิงโจ้เหล็กเพราะว่ามันแข็งแรงเวลาเราเดินบนหลังคาเนี่ยจะติดตั้งนะครับไม่ต้องกลัวยุบไม่ต้องกลัวบุบเลย
ถามลูกบ้านป้านะลูกบ้านป้าชมทุกคนเลยค่ะไม่รั่วไม่ซึมผู้รับเหมาเขาก็แนะนำนะ ว่าเราควรใช้เมทัลชีทจิงโจ้เหล็กนี่แหละ
หลังคาเมทัลชีทจิงโจ้เหล็กเขาเคลือบเหล็กมาเต็มแผ่นจริงครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาและเราไม่ต้องมานั่งซ่อมแซมอีกเลยสำหรับคนที่จะสร้างบ้าน
พี่แนะนำเลย
เมทัลชีทจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่า
ทนแกร่งคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
เรียกว่าคุ้มมากมากค่ะ